สวัสดีค่ะ พามาชมดอกไม้นะคะ บานแล้วค่ะ วันนั้นซื้อมาไม่บาน บานแล้วค่ะ โอ้ย เสียงนกเพราะมากเลยค่ะ นกเอี้ยง พาชมดอกไม้นะคะ ดอกนี้ก็บานแล้วค่ะ วันนั้นซื้อมาก็ทนทานเหมือนกันนะ ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะ ดอกนี้สองอาทิตย์แล้วนะคะ นี่กำลังจะบานค่ะ ตอนนี้เขาเรียกว่าถ้ามาเลยเรียกโพสัก โพสักนะคะ อันนี้พี่ปิ๊นไม่รู้ชื่ออะไรเนาะ ถ้าเป็นคนมาเลคนใต้ก็เรียกโพสักนะคะ อันนี้ใบสีนะคะ ก็ใบใบสีสันสวยงามค่ะ อันนี้ก็บอกว่าปลูกแล้วมีโชคลาภนะคะ <laughs> อันนี้สีเขียวนะคะ ก็ปลูกค่ะ ก็ว่ามีโชคแล้วก็ซื้อนะคะ คำว่ามีโชคคือคือว่าดีนะคะ บอนสีนะคะ บอนสี บอนสีสวยงามค่ะ วันนี้พามาชมดอกไม้เท่านั้นนะคะ มีแต่ดอกไม้ค่ะ ปลูกดอกไม้ก็ต้องโชว์ดอกไม้นะคะ เพราะคนชอบดอกไม้ค่ะ สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ที่พี่พี่เก้นชอบปลูกดอกนี้ก็คือมันทนทานเนาะ ทนทานมากค่ะ ก็บานบานบ่อยนะคะ อันนี้สีแดงนะคะ พามาชมดอกไม้ ที่ปลูกเอาไว้เจริญงอกงามแล้วค่ะ วันนั้นที่พี่ปิ้นเปลี่ยนดินนะคะ ดอกไม้ที่เปลี่ยนดินก็สวยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอเราเปลี่ยนดินแล้วก็สวยนะคะ คือว่าถ่านไฟนี่ค่ะ ถ่านไฟที่เหลือเนาะ ของที่เราทำนั่นเอามาหุงทำกินอะไรสติมบดอะไรนะ กระทะหมูย่างอะไรกันนั้น พี่ก็เลยเก็บถ่านไฟเอาไว้นะคะ หมูกระทะนั่นเนาะค่ะ หมูกระทะก็ต้องใช้ถ่านเนาะ ใช้ถ่านมันจะอร่อยกว่า ไฟฟ้าก็มีนะคะ แต่ใช้ถ่านอร่อยกว่าค่ะ วันนี้เรามาชมไม้ใบสีหลากหลายนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้พี่กวินพามาชมดอกไม้ใบสีหลากหลายนะคะ นี่ค่ะ โอเค บ๊ายบาย thank you terima kasih นะคะ คำเสีย